โอ้ทุกคนวันนี้เราจะมาช่วย นี่นะคะ helicopter ออกมาจากดินนี่มันจมอยู่บนดินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาช่วยกันเลยดีกว่า มีรถแม็คโครเป็นตัวขุด นี่ ว้าวขุดไปเลย นี่นะคะน้องๆดูเลยนี่ เราจะช่วย helicopter ออกมาจากดินให้ได้เลย นี่ บุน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 ตุงตุงตุงนี่ออกมาเลย โอ้ทำยังไงให้ตกลงไปในดินเนี่ย จมลงไปเลยน้องๆดูอ่าอืมอืมนี่เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ดีกว่าอืม
มันชัดอยู่เดะล่ะ ไปว่ามันบ่ชัด
อืม
กล้องเขา
อืม
ซื้อ Oppo นี่ล่ะ
อืม
มันบ่สี มันสิเปลี่ยน
นี่จะได้ไหมน้องๆดูเลย นี่เห็น
ถ่ายรูปงามว่า
อืมเฉยไหน เดี๋ยวรถเกรดเล็กจิ๋วๆมาขุดตรงข้างล่างช่วย อุ้ยอุ้ยโอ้นี่เลย ช่วยรถแม็กโอ้รถ ช่วย helicopter นะคะน้องๆได้ฝั่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวลองขยับมันก่อนดิเฮ้ยได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เออนี่ไงเสร็จแล้วน้องๆ งานของเราวันนี้ โอเค วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ เราช่วย helicopter ขึ้นมาจากดินได้แล้ว บ๊ายบาย